กุ้งกู้โอ้ยสองจ้ะพี่น้องงามๆจ้า ผมเดียวกันจ้ะพี่น้อง
อืม
เอาพอแล้วจ้ะพี่น้อง มาเลยจ้า กำลังงามๆเด้อจ้ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับอีสานบ้านฉันจ้ะพบกันในวันที่สิบสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้ะ มื้อนี้พาพี่น้องเขาป่าคือเก่าจ้าพิกัดป่าบ้านหนองเมฆตำบลห้วยขามอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีจ้ะ เมื่อวานนี้เฮามานเฮ็ดกอกระเพชรหน้าเลยเนาะพอปามีเนาะ
ครับผมสองตาครับพี่น้องวัน
มื้อนี้ก็ไปดูน้ำกันใจพี่น้องสิโศกสิหมานซำใดจ้าไปกันเลยจ้า
ไปครับ
โอ้ย ดอกแรกแห่งมันจ้ะพี่น้อง งามจ้า ดอกที่สองจ้า ให้พี่น้องเบิ่งความงาม ใหญ่แฮงจ้ะโอ้ สองจุ่มเด้อจ้ะ จุ่มหนึ่งจ้ะ
ดอกน้อยเพิ่นครับ
จุ่มหนึ่งจ้า อืม อุ้ย สวยจ้า กุ้งกู้ ใบตองใบเดียวจ้ะพี่น้อง แฝดจ้า
แปดอยู่บ่โมเมนต์ดอกเดียว
ไม้แฝดนะ วิดดินมากกับบานเลยจ้ะพี่น้อง
โอ้
เอาเห็นอีกดอกหนึ่งเด้อจ้า โอ้ยสองจ้ะพี่น้องแน่มาที่แรกเห็นดอกหนึ่งจ้ะ กอแดง ใส่นี่กุ้งกุจ้ะพี่น้อง
ว่านบ่เห็นเลย
แม่นจ้ะ
ในห้องบ่ได้เคลียร์เนาะ
นี่โอ้
เป็น ใบตองนาก็บ่เห็นแล้วครับ
โอ้ย
เก็บมื้อนี้ก็งามเหมือนกันครับ
เก็บมือเลยให้งามไป
นี่ทีละ ก็สิบ่เห็นเนาะคันใบตองนาครับพี่น้อง
จ้ะ อีกจุ่มจ้า อุ้ย ขาคือหักคือเพ เงาไหมจ้า อ้าวสวยอยู่จ้า ดอกที่สองจ้ะพี่น้อง ห่มนี่จ้ะ อ้าวสามแล้วจ้ะพี่น้อง มีสามมีสี่จ้ะบ้านนี่พี่สี่
แม่นบ่
แม่นจ้า มาแล้วจ้ะพี่น้อง
อีกดอกนึง
โอ้ยงามๆจ้า หัวมนมน สวยจ้ะ จูบงามๆจ้ะ มีหมองผิวจ้ะพี่น้อง อุ้ยสองตัวละนี่
แม่นบ่
นี่ดอกนึงเอาปกไว้พุ่นอ้าย
บ่ใหญ่ดอก นี่ครับดอกน้อยหวานเนาะนี่เราเอาข้างๆครับ
แม่นจ้ะ
เห็นแล้วบ่ใหญ่ครับ
อยากใหญ่ <laughs> กอแดงจ้า อืม ใบตองเหียนเหียนขาก็เหียนเหียน ใส่สวยจ้ะพี่น้อง
งามอยู่ครับ
กุ้งกุแม่นบ่แม่นกุ้งกุบ่
กุ้งกุเลยเนี่ย กำลังสีบานครับ
อุ้ยอุ้ยปาด สวยๆงามๆจ้า มื้อนี้มีนาแลน้ำเนาะ
ครับผม
กอแดงเฮาก็งามๆจ้ะพี่น้องเอาลุ้นกันต่อจ้า อ้าวดอกที่สองจ้า หาเลิกๆด้วยจ้าพูด
อู้ลึกอีหลีครับ
อุ้ย ดอกที่สามจ้าพี่น้อง อ่าดอกนี้ขาบลึก อ้าวสี่จ้าพี่น้อง โอ้ยที่แหลกใหญ่ลองมาลองมาเนาะ <laughs> เห็นแต่ดอกแวบๆ ขาอยู่เลิกบ่
มันขาวอยู่เด่น
แดงแวบๆ ดอกหนึ่งจ้ากอแดง อุ้ย อุ้ยสวยจ้ะ
ขางามเนาะ
แม่นจ้า มุมนี้สองดอกด้วยจ้า พี่จ้าดอกหนึ่ง แมงจิหรีดก็กินเด้อจ้าพี่น้องนี่ กินเห็ดคือกันจ้ะ ผึ่งขาลายจ้า อุ้ยงามจ้ะพี่น้อง อุ้ยผึ่งดำจ้ะพี่น้อง ขาคือขาแม่ปะมีแห้ง เอ้ย กอแดงจ้าผมนี่พอสี่ดอกด้วยจ้ะ ไปไปเอาอีกสองดอก นี่จ้ะพี่น้อง งามๆจ้า สะสมไปเรื่อยๆจ้ะ เพิ่งหอมจ้า
เพิ่นนี่สิแนมยากแน่ครับ
คือ
สีมันคือใบตองเนาะ
อันเดียวกันเลยจ้ะ โกแดงจ้าใสสวยจ้ะ มาเลยจ้า อ๋อตัวนี้บ่แมนตัวนี้
บ่แม่น พี่ตัวแม่น
<laughs> งามๆจ้ะพี่น้อง อีกจ้า สวยจ้า พี่พี่
แม่นบ่
แม่นจ้ะ
คือจึงเห็นขาขาวๆ
ไปตรงทะลุอยู่เด้อละโอ้ยแม่น ตัวนี้บ่ได้เด้อจ้ะ แฝดจ้า เอื่อยน้องจ้ะบ่แม่นแฝด <laughs> ตัวแดงจ้า สาวแหล่จ้า นาแหล่จ้า กอแดงจ้า สวยจ้าพี่น้อง คอแดงจ้า โอ้ยลอยเกิด จุ่มหนึ่งจ้ะพี่น้องโอ้แบบงามเลยจ้ะ อุ้ย
ขาเนาะ
สวยจ้า คอเหลืองจ้า อุ้ย กุ้งกุ้งจ้ะพี่น้อง ใส่สวยจ้า อีกดอกหนึ่งเด้อจ้างามคือกัน ผมเดียวกันจ้ะพี่น้อง
สวยๆครับ
สวยอีดีจ้ะบ่มีหมองตี
บ่ให้ตีเลยบ่
บ่ให้ตีจ้ะ สองดอกสวยๆจ้า อุ้ยจะแม่นงามจ้ะพี่น้อง จุ่มจ้ะบาดนี้จุ่มน้อย อีกดอกจ้าผมนี่ดอกที่สี่จ้ะพี่น้อง ก็แดงจ้าจุ่มหนึ่งจ้ะ บุ้ยขา มักเฮ จุ่มหนึ่งจ้ะ จุ่มหนึ่งจ้า ถือแทะจ้ะพี่น้อง
แนมจากฝั่งพุ่นเด้อครับจังเห็น
แม่นจ้ะ อ่า
จึงได้จึงเป็นแนว เพิ่นแตกไม่ทับบ่
ถือแทะ แม่นจ้ะโอ้ แนมขาวนี้งามแม่งจ้ะพี่น้อง
เล็งไปแต่ไกลครับพี่น้อง
อืม มันอยู่ดีอีก
สองหลอดนอจึงเห็นอ้าว
อุ้ยสอง
สองอีกต่างหาก
สองดอก เห็นบ่เห็นบ่ เบิ่ง
แดด อ่ะเป็นสัญญาณที่ สีออกเรื่อยๆเนาะ
แม่นจ้ะ
แบบนี้ครับ
ดอกหนึ่งจ้าห่มนี่ โทนโทนเลยจ้า ถ้าว่าเห็นขาวๆนี่บ่หูเลยบ่เห็น เห็นขาวๆเด้อจ้ะพี่น้องจังหูว่าเห็ด โอ้ย
ก็จะสีงามอยู่เนาะ
แม่นจ้ะกาคืออะ
อากาศก็ครึ้มอีกแล้วครับพี่น้อง
หมู่บ้านเก็บอยู่นี่เนาะ
แม่นครับ
อืมงามๆจ้ะพี่น้อง แดงกลมๆ
บ่แม่นครึ้มซื่อๆเนาะ
ลองเม็ดเลยจ้ะพี่น้อง
ลงเม็ดพร้อมครับพี่น้อง
เบรกลกหลากหล่อเลยจ้ะพี่น้อง
ขย้อนเห็นเนาะ
แม่นจ้ะอู้แม่ปะมีตาดี ดอกที่สองจ้า จุ่มหนึ่งจ้า ฝนลิ้นนะจ้ะพี่น้อง
ตกแล้วครับพี่น้อง
มาแล้วจ้า
ไอ้นี่จะเป็นสีชมพูเนาะ
จ้ะ อู้ดอกนี้บ่ได้พี่ ขาลายเลือดจ้ะ อุ้ย พอแล้วจ้ะพี่น้อง ก่อแดงจ้า พี่ไปพี่อีก
อุ้ยดอกนี้บ่มีหมองแทะเลยเนาะ
มีมีมี
<laughs> นิดหนึ่งครับ
พี่อีกจ้ะ
เอาจัดเลย
ใส่เดียวกันเลยจ้ะ นาแลจ้า สวยจ้ะ
ขาเหยียดดีเนาะ
แม่นจ้ะแต่ลมบ่คือกันเด้อจ้ะพี่น้อง
ขางามครับผมนี้เนาะ
แม่นจ้ะ อู้งามๆจ้ะแบบนี้
ขาเพิ่นเนาะ
มุนมึงกึ่ง พี่อีก จุ่มหนึ่งจ้า นาแลจ้า สองดอกสวยๆ โอ้ยสองจ้า
โอ้ สองครับ
นาแลจ้า อมลูกหน่อยจ้า เอาพอแล้วจ้าพี่น้อง นาแลจ้า กำลังงามๆเด้อจ้ะ นี่แม่นเบิดอ่ะเอ้
แม่นเบิดบ่
จ้ะ
ระวังเหยียบได้นะ
เห็นอยู่
ถอดตัดถอดตัดครับพี่น้อง นี่เด้
จ้าเห็นอยู่จ้า
เออว่าแต่บ่เห็น
โอ้ยก็เห็นแล้วเนาะจ้า
<laughs>
นี่ตัวสวยจ้า
อ้าว
พี่ เจ้าของอันที่สิเหยียบ
เห็นแต่ในกล่องนี่นะ บ่เห็นได้ในหม่องอื่น
นี่
เริ่มคุกเข่าเลยครับพี่น้อง
<laughs>
<laughs> เห็นบ่
เดี๋ยวจ้ะ
เอาจัดเลย
เอาเล่งบานนี่
นั่นดิ
เล่งใส่
ดอกเถาเพิ่น
บ่ได้แถว แม่งแท้เอาแต่ขาบ่
เอาแต่ขา
อ๋อเล่งเล่ง เอา กอแดงก็เกิดน้ำกันจ้ะพี่น้อง เกิดน้ำกันจ้ะพี่น้องเบา <laughs> เบาพี่เบาถือ ใส่สวยจ้ะ ตัวนี้ล้างออกเขียวๆจ้า เอามาทางนี้ขดออกสีชมพูจ้ะพี่น้อง กลุ่มเดียวกันเกิดบ่คือกันจ้า อืมแม่ค้างบัดนี้ นี่อีต่องจังสี่จ้ะพี่น้อง
หลังแบบใดหลังเหล่
นั่งเลย <laughs> แม่ค้างจ้ะแม่ค้าง มาทางนี้อีกจ้า ยังอยู่ในหมู่เดียวอยู่จ้ะพี่น้อง งามๆจ้า พี่ นี่ใสสวยจ้า อีกดอกนึง อุ้ยอายเบิ่งนี่
เป็นจังได
สองตีเลยนี่นั่น มีแต่งามๆจ้ะพี่น้อง อุ้ยสอง เราบ่เห็นเมื่อวานเราก็เห็นมื้อนี้ <laughs> หลีดีแฮงจ้ะ กอแดงจ้า กอแดงจ้า
ครับผมก็ได้เวลากลับบ้านเนาะครับพี่น้อง เบิ่งผลงานกับแม่ปามีครับ
มื้อนี้ มื้อนี้ได้ใส่ตาเดียวจ้ะพี่น้อง ก็สิเป็นเห็ดกอแดงและก็เห็ดนาแลจ้าเผิงข้าลายก็ ดอกหนึ่งเนาะ
ครับผมเพิ่งดำได้บ่
เผิงดำดอกหนึ่งจ้ะ มื้อนี้นาแลก็สิหลายแน่เนาะ
ครับผม
แต่หากบ่สู้มื้อวานจ้ะ โฮมที่เฮาเก็บหลายๆมื้อวานนี่เฮาบ่ทันเนาะพอปะมีเนาะ
ครับผมเห็ดหน้าแหลก็งามครับพี่น้องเห็ดกอก็งามอยู่เนาะ
จ้า
แต่ว่าเห็ดกอนี่ได้บ่หลายเท่าเก่าครับพี่น้อง จักเพิ่นบ่ออกจักจังใดเนาะ
แม่นจ้ะ
ก็ถือว่าหมานอยู่ครับเต็มตาครับพี่น้อง ครับผมเห็ดเฮาก็สวยๆคือเก่าเนาะแม่ป้าหมี
แม่นจ้ะ สวยๆงามๆคือเก่าล่ะจ้ะพี่น้อง พิกัดที่มามื้อนี้ก็ป่าบ้านหนองเม็กตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีจ้าพ้อกันมื้อนี้วันที่สิบสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้าผลงานผลงานของเราก็ถือประมาณอยู่เนาะ
ครับผมหมานอยู่ครับพี่น้อง
กะตาหมานจ้ะพี่น้อง จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องอีสานบ้านฉันนี่ด้วยจ้าแม่ปามีก็ขอบุญขอบคุณผู้ที่เขามารับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ส่งให้พ่อปามีกับแม่ปามีสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า